Again, see you again.
เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ โฟกัส262 ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นพิกกี้ ใช่ <laughs> พวกเราจะมาเล่นพิกกี้กัน ซึ่งก็อยู่กับน้ำปิงคนเดิม เพิ่มเติมคือนานมากๆที่ไม่ได้เล่นด้วยกัน แล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ เพิ่งสังเกตดีๆว่าน้ำปิงไม่ใส่ชุดสูท โอเค เดี๋ยวจะบอกในเรื่องก่อนละกัน เสียดาย
อ่าเอาอธิบายให้หน่อย
มันยังทับ ซีนตอนต้นไม่ได้ ก็คือเนื้อเรื่องก็คือมันจริงๆก็จะฉลองแหละ เป็นการฉลองเนื่องในโอกาสเราเรียกว่าฉลองปีใหม่ แต่คืออบเค้กไง
ของปีใหม่
อบเค้กแต่ว่าเค้กแม่งหายไป แล้วเราก็ต้องไปตามหามัน พร้อมนะ
โอ้โอเคมาพร้อมมา
โอเค
พร้อมแล้วฮะ
บางทีนะ
โอ้ย
ชุบชุบชุบไม่รู้ว่าเพลงนี้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่ถ้าจะเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเพลงแล้วกัน น่าจะใช่ไหม
เพราะว่า
น้ำปิงมันจะตื่นแล้วอะน้ำปิง หยิบกุญแจไปที่บ้านอันนี้ ที่บ้านคุณยายเร็ว โอเคมันตื่นแล้วน้ำปิง ปิงหยิบกุญแจไปข้างถังขยะหยิบไปดิ ไปบ้านคุณยายกัน ตอนแรกได้แหลกขนาดนี้นี่หว่าอยู่ดีแม่งแหลกเฉยเลย
โอ้แกนมาเตอร์แกนฟอนเตอร์โอเค
จุบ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 น้ำปิงไปหยิบกุญแจสีเหลืองมา
คุณนี่ไม่มีอ่ะ
ดาเมจแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปปิดแท็บอื่นแป๊บอ่าฮะ แล้วไงต่อ ตาย ตายเหรอ
เมื่อกี้มันติดบั๊กเลยนะเออมันติดบั๊กไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะน่ะดีไหม
เดี๋ยวขอเคลียร์ว่าทำไมมันแหลก
ไม่ได้ตามปกติเลย
โอเค มันอาจจะแหลกแค่เราคนเดียวก็ได้ เอฟเฟกต์แสงมันเยอะมั้ง
โลกบอกมัน
หรือไม่มันก็แหลกเพราะคลิปแต่ตอน test เราก็ไม่แหลกนะน่าจะแหลกตอนหนักนั่นแหละนี่แหละหยิบกุญแจไปเปิดเลย ไปเปิดบ้านคุณยายซะ โอ้เชี่ยโอเค เอาแอปเปิลให้ละ รอ <laughs> สองตัวเลย ปับ โอเค จะตีคุณยายแล้วก็นี่เข้าไปตี ปับ เรียบร้อย น้ำปิงหยิบไปเดี๋ยวมันไป ได้เวลาบุกบ้านใหม่แล้วล่ะ อยากจะบอกว่าด่านนี้เป็นด่านที่ง่ายมากเท่าที่เคยทำมา เรียบร้อย
เอาใหม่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 
มันเป็นแมปที่ง่ายมาก ซึ่ง
แบบทิ้งงานพอสุดท้ายเจ้าของแมปตาย
ตายเพราะว่าแม่งจริงๆคือกูเดินหลบอะนะแต่ว่ามันยังโดนอยู่อะไม่เข้าใจว่าทำไม โอเคหยิบไป
โอเค ต่อ
เพลงมันก็เล่นอยู่อย่างเงี้ย
ขอด ยาก
Damn it เฮ้ย มันน่าจะแบ่งเป็นอย่างนั้นมั้ง ไม่รู้ดิมันถ้ามันเจอ
อ๋อ มันไปลุมตีนะพิกกี้อ่ะใช่ไหมพิกกี้บอร์ดอ่ะ
มันอาจจะไปเขาเรียกว่ามันอาจจะ target ที่พิกกี้ก่อนก็ได้แล้วมัน อันนี้ แล้วแต่ถ้ามันโดนอย่างอื่นมันก็อาจจะตีอย่างอื่นก็ได้ เช่นถ้าโดนตัวเสริมก็น่าจะตีตัวเสริม
โอเคอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
โอเคกดเพย์
ตอนนี้คือยังหาของไม่เจอนะโอเค
น้ำปิงหยิบกุญแจแดงเปิดประตูเสร็จแล้วก็ทำการไปหยิบกุญแจม่วงแล้วก็ไปเลยส่วนเราก็จะจัดการในพวกนี้ ชึบ
ก็เตรียมหยิบอะไรนะกุญแจสี ม่วงสีเหลือง ก็จะพูดอะไรนะสีม่วง
มายังมายัง
ไฟ
เอ้ยเดี๋ยวเราหยิบไปแล้วด้วยวะ เลยไอ้ แม่งหยิบกระสุนไม่ได้
เนี่ย
กว่าจะหยิบกระสุนได้ไหม ไปเข้าหยิบไปแจเลย รีบเลยรีบเลย
แจไปแจไปแจ โอเค
จุ๊บ ไปเร็ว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 ก่อนที่มันจะตื่นมันตื่นยังมันตื่นแล้ว
ไป
จุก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  <laughs> วิ่งกันอลหมาด วิ่งกันอลหมาดเลย หยิบยาให้มันเออ Damage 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 ตายเหรอ
โอเคบอกแล้วเลยได้
น้ำปิงตายแล้วใช่ไหม รู้สึกแย่ว่ะ แต่อ๋อโอเค
โอเค บอกแล้ว
โอเค ไปหยิบถังดับเพลิงไปหยิบถังดับเพลิงมาในบ้านในบ้านไปหยิบถังดับเพลิงในบ้านมา
นะ ก็ เอาปืนยิงมัน ไปก่อน
โอเคดี โอ้โอ้รู้สึกไม่ดีเลยโอ้โอเคใช่
โอ้โหแกมาสเตอร์ไม่โดนอ่ะ
สั่งหอถูก
กระสุนหมด
ชิบหายแล้วนะปิง ชิบหายแล้ว
ตีโดนได้ไงอ่ะ ตีโดนได้ไง
มันประชิดน้ำปิงพอดีน้ำปิงแหลกแน่ๆเลยใช่ไหมตอนนั้นน้ำปิงแหลกแน่ๆเลย Damage รู้สึก skill การหลบกับดักของเรายังจะ drop ลงมากเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป แม่งไอ้ตีรับฟี่แม่งไม่รับปะ
เรามีเอาของมา
ตีรับฟี่เอายากูไป โอเค
จากนั้นไปหยิบแอปเปิลจอ
แล้วก็จอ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 จี้ตีมันจอจี้จอจี้ โอ้ยมึงจะไปตีมัน
มันตีอะไรกับพี่อ่ะ
เวน เวนตะไลไฟลุก แต่ว่าแกนมาเธอร์ติดโอ้ชิบหายละไม่ติดละ
อ้าวแล้วตีบอล มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้จะ
แต่มาเตอร์ดักโยน
ชั่ว ชวบชวบหลักการวน ยิบกุญแจได้แล้ว
เย้
ได้แล้วได้กุญแจขาวแล้ว
แล้วก่อนต้อง
รอดละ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  จริงๆมันมี cutscene อยากให้
ดูละ
โอเคมา
มาขอแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง
อีกรอบนึงมา รอบนี้ทำเหมือนเดิมเป๊ะแต่ครั้งนี้อย่าตาย
แกนมาสเตอร์ไม่มีใครตีเลยโถ่
จากที่น้ำปิงสามารถเปิดท่อนั้นได้แล้วให้น้ำปิงไปมากลับเข้ามาหยิบ ถังดับเพลิงตรงมุมโต๊ะ โอเคนะ
ใช้ได้
โอเคเดี๋ยวเอายาให้ซิซี่แล้วกันซิซี่วิ่งเร็วกว่า ทำไมแขนซิซี่มันแปลกๆวะ texture มันแปลกๆทุกตัวเลยด้วยวะ
ครับโอ้เดี๋ยว เดือด
ฉับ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 
โอ้ย
โอ้แกนมาเตอร์แกนมาเตอร์ ปั๊ม
แจ๊ดใหญ่นะ
ตึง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 รู้ไหมเพลงชื่ออะไร
โอเคหยิบค้อนก่อนแล้วเราหยิบค้อนก่อนแล้ว
น้ำปิงรู้ไหมเพลงชื่ออะไร เอ้ย ปิงหลบไปก่อน น้ำปิงวิ่งหลบก่อนวิ่งหลบก่อน โอ้เชี่ยแม่งสองตัวแป๊บนึง
สองลุมหนึ่งอ่ะสองลุมหนึ่ง
เขียววิ่งมาได้เลย
กำลังคิดอะไรคิดพอคิดกำลังคิดอะไรผมยังไม่น่าอยากตายใช่ปะ
ปรับ ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยไว้ใจ แกนมาเธอร์ยังไงก็ไม่รู้ อุ้ยชิบหายแล้วนะปิ
โอ้ไม่
กูลืมปืนไว้ตรงนู้นกูลืมปืนไว้บ้านนู้น Damn it
ได้เดี๋ยวไปเปิดนะครับ
โอเคได้ละปืนใส่กระสุนยิง โอชิบหาย ซิซี่ซิซี่ย่าไม่เหลือแล้วซิซี่ จอร์จช่วยหน่อยจอร์จช่วยหน่อย จอร์จไปช่วยน้ำปิงหน่อยเร็วไปช่วยน้ำปิงหน่อยเร็ว ฮะตายแล้วเหรอ
ถ้าเกิดเราออกตาย
วัดน้ำปิงตายแล้วเหรอ
ยักษ์
อ๋อโอเค ซึ่งแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้จอร์จไปตีแกนมาเถอะเออ จอร์จไปตีพิกกี้ไปช่วยน้ำปิงก่อน เอาแม่งน้ำปิงไม่มาตรงนี้ <laughs> ชิบหายละ
เดี๋ยวเราจะกลับไปเอาหากัน
นั่นแหละเดี๋ยวเราจุกให้เดี๋ยวเราจุกให้แกนมาเธอจุกไม่ยาก แกลืมไปมีกำแพงล่องหน ตัวเองวางไว้แท้ๆ ปั๊บโอเคตื่นพอดีน้ำปิงน้ำปิงลบลบโอ้ น้ำปิง รอดปะ โอ้
รอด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 
เสียดายไม่ได้ผ่านกับน้ำปิงอ่ะเดี๋ยวให้น้ำปิงอย่างนี้ เข้าไป
โอ้ยนี่นะ
ค้อนเหรอ เออจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวแล้วนะไม่ใช่ว่าน้ำปิงหยิบไปแล้วเหรอ ปับเรียบร้อย
แกมาเตอร์ไม่กระโดด
ค้อนอยู่ตรงหน้าหยิบไม่ทัน
แกมาสเตอร์มันกระโดดอ่ะนะเมื่อก่อนมีที่กระโดดไม่ได้ใช่เหรอ
เออเมื่อก่อนจริงๆมันก็กระโดดได้ตั้งนานแล้วน้ำปิงจำไม่ได้เหรอที่เราสร้างบ้านแนวญี่ปุ่นเอาไว้อะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วมันก็กระโดดข้ามมาเลยอะ แล้วก็หนีกันให้วุ่นอะ
ได้ได้เย่
แต่มาอีกรอบนึงจนกว่ามันจะผ่านทั้งคู่อะ <laughs> กูผ่านละ โอ้เชื่อ เกม solution change damn it โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็กดไลค์ ครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็ คอมเมนต์บอกนะครับ เกมฟรีนี่พวกนี้ได้อยู่ครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็น เกมเสียตังค์นี่ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ ไม่เอา โอเค ก็ สุขสันต์ปีใหม่นะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ ก็ ขอให้มีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อาจจะได้พบกันข้างหน้านะครับ <laughs> ว้า